ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ Job and Gamer ผมและก็อยู่ผมจ๊อบนะฮะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft PE ศูนย์จุดหนึ่งสามจุดศูนย์ ตัวเต็มนะครับผม ตัว Official เลยตัวเต็มนะครับ คราวนี้มาเต็มแล้วนะฮะ อาจจะมีเวลาอัดก็น้อยนิดนะครับ แต่ก็จะพยายามทำแล้วกัน โอเค ก็แก้บั๊กเรื่อง redstone ส่วนใหญ่ อ่ะ lag ค้างเออ lag เกอร์เลย โอเค ไอตัวนั้นก็ให้ปล่อยให้มันยืนตรงนั้นแหละฮะ มันยืนบั๊กตรงนั้นก็ช่างมัน โอเค นะฮะ ก็เพื่อนผมนะครับ โอเคเราก็แก้บั๊กมาซะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับพวก redstone พวกอะไรกระตรงกระต่ายนี่ก็จะแล้วแต่ดินแดนมันนะฮะทำไมถึงไม่เจอพวกเนี้ย เออ ก็แล้วแต่ดินแดนของมันนะฮะ โอเค กระต่ายพวกนี้นะฮะ เสียดายเลี้ยงไม่ได้ ถ้าเลี้ยงเอามาไล่ creeper ได้ก็คงจะดูดี อ่ะ แนะนำตัวหน่อยครับ ใครครับผม
สวัสดีครับผมชื่อนัทนะครับ
อืม นัท N C S นะครับผม โอเค ก็ใครอยากติดตามนะครับผม Facebook ทิ้งไว้ที่ description นะครับผม โอเค ก็อาจจะมีอัปเดตข่าวสารตลอดเวลาหน่อยนะฮะ โอเค มาลองเหยียบดูดิ เหยียบดิ เดี๋ยวกูเหยียบเองก็ได้ทั้งนั้นนะ อ่ะ มึงเหยียบปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม เหยียบหน้า อ่ะ เหยียบเองก็ได้ ปุ้ม พัง โอเค มาฮะ ประตูก็ shader ก็ครบแล้วนะครับ เขาก็มาแก้เพิ่มสีเพิ่มอะไรนิดๆหน่อยๆก่อนนะครับ นี่พวกนี้นะฮะ ก็ใครอยู่ดินแดนไหน อันนี้ก็ไม้ปกติของเรานะฮะ oak wood นะครับผม โอเค พวกนี้ก็ปกติ อันนี้สร้างมาจากเหล็กนะฮะ อาจจะรู้กันอยู่แล้วนะฮะ โอเค ก็ก็ไม่ได้แก้บั๊กอะไรมากครับผม พวกบั๊ก redstone นี่ไม่เหลือแล้วฮะ ปิดทิ้งเลยครับผม ก็รอแต่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ครับผม ที่เขาจะเพิ่มสิ่งใหม่มาเยอะแยะเลยนะครับผม ถ้าใครอยากติดตามข่าวสารใหม่เกี่ยวกับ Minecraft นะครับผมให้พิมพ์เข้าไปใน YouTube ว่า เอ็ม ซี พี อี Concept นะครับผม เขาจะรีวิวตลอดเวลาว่าจะมี Minecraft ตัวใหม่เข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับผม ก็คือเขาจะรีวิวว่าจะอาจจะมีปีก มีบล็อกใหม่ มี shader อะไรเพิ่มเข้ามา เขาก็จะบอกมา อ่ะ ออกจากเกมแล้วครับคุณ กดผิดด้วยนะ โอเค ครับ ก็ไม่ได้มีรีวิวมานานแล้วนะฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หมดแค่นี้เนาะ ไม่ได้พูดอะไรมากหรอก <laughs> เพื่อน เพื่อนไม่ก็เงียบไม่มารีวิวช่วยหน่อยเหรอเฮ้ย <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมนะครับผมทิ้ง Link ดาวน์โหลดเกมนี้ไว้ที่ description เลยนะครับผม ไม่คิดจะพูดอะไรเนี่ยเลยเหรอ
พูดไปเถอะ
<laughs> โอเค ครับก็ อย่าลืมกันที่ติดตาม Facebook Fanpage ด้วย อ่า ปิดงานนะ ปิดงาน อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวบอกเองไปยืนตรงนั้นเลย เดี๋ยวมึงรอเดิน พร้อม หยุด <laughs> เอ้ยเอ้ย อย่า ไม่ ไม่ อย่าเพิ่ง เดี๋ยว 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 ใจเย็น ใจเย็น โอเคครับ ก็ Facebook Fanpage เอ้ย ไม่ใช่แฟนเพจดิ เป็น Facebook หลักของผมเลยนะครับ ผมจะอัปเดตผ่าน Facebook หลักเอา จะไม่อัปเดต เดี๋ยวดี โอเค <laughs> ใจเย็น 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 เย็นดิ เออ Intro Outro ยังไม่มีนะครับ
ยัง
ขี้เกียจทำเลยไม่ทำซะ Outro กับ Intro นะครับผมเลยกะว่าจะไม่ทำแม่งเลยนะฮะหยุด เดี๋ยวใจเย็นๆดิ <laughs> เออมาครับ
เอาเลยเอาเลย
Co-op กับ Let's Play กับเพื่อนนะ มีแน่นอน จะมีแน่นอนครับผม ช่วงเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะฮะ ช่วงวันธรรมดานี่ก็จะพยายามจะอัดแล้วกันนะครับผม จะหาเวลาว่างๆให้ได้นะครับผม ช่วงนี้ก็ติดเรียนหนังสือเนาะเทอมสองนะฮะ ติดเรียนหนังสือเนาะเทอมสองมันก็อยู่นิ่งๆแหละบางครั้งก็ยืนอยู่นิ่งๆอย่างนี้แหละนี่แหละเห็นไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอ่ะเปิดงานเร็วๆดิปิดเออปิดปิดปิดไม่ใช่เปิดอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เอาละครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเอากล่าวอำลาดิ
เอาเหี้ย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วอ้ย่าอย่าจับจับกูกูปิดเอง
โอ
ปิดงานเองไปแล้วกู
เย้
เอาไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลยอะ
เอา เออ เอา เอา เอาเฟล เอา แล้วออกออกมาก่อนดิ กูพลาดอะไรไปวะวะ <laughs> เดินใหม่ดิเดินใหม่ดิอ่ะเอานัดดิ้ง นัดดิ้งแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวกำลังจะปิดคลิป แป๊บนึงฮะ <laughs> เฟลมีเฟลตอนท้ายอีกโอ้ยนะ พลาดอะไรตอนท้าย อ้าว redstone ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ แล้วทำไมมัน เกิดอะไรขึ้นวะ โอ้ยสัตว์กูรู้แล้วกูลืมวาง ที เอ็น ที ไอไฟ
โอ้มึงจะแตก
<laughs> กำกำกำ โอ้ย
กูไม่ตาย
ปิดผิดเลยฮะท่านผู้ชมครับ ขออภัยเป็นอย่างสูงอย่างสาร โอเค โอเคครับนี่ครับวงจรเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่เขาแก้มาก็ redstone ไปไกลได้สูงสุดก็ประมาณสักเจ็ดบล็อกสิบกว่าบล็อกนะครับ ถ้าเป็นใน พี ซี เนี่ยก็จะประมาณเจ็ดบล็อกนะครับผมอ่าพวก อะไรพวกนี้ก็ครบนะครับ ประตูเพิ่ม shader ครับผม Link description นะครับพูด สามสี่ รอบแล้วเนี่ยพูดวนไปวนมานี่แหละกูโอเคนะครับปิดเลยครับผมปิดเลยเอาเลย
ปิดงานให้ไหมปิดงานให้ไหม เอาเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึง
กล่าวอำลาด้วยนะ อ่า
บายบายครับบายบาย
เย้โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับวู้
ที่อยู่ เอ้ย
<laughs>